หลายท่านในที่นี้เนี่ยเท่าที่ผมถามดูเนี่ยบางท่านไม่เคยได้ยินคำว่านิมิตพิศวงนะครับ แล้วก็ไม่เคยได้ยินชื่อ อาจารย์ไพศาลแสนชัยนะครับ ในขณะที่บางคนอยู่เบตงยะลานะครับรู้จักท่านนะครับบางคนอยู่ราชบุรีปราจีนบุรีรู้จักท่านนะครับ นิมิตพิศวงคืออะไรนะครับ ทุกท่านครับหนังสือนิมิตพิศวงนี่เป็นชื่อหนังสือนะครับถ้าใครยังไม่รู้จักลองดูรูปนี้ดีๆนะครับ ผมได้นำรูปหนังสือเนี่ยซึ่งหาได้ยากมากนะครับทั้งหมดสิบ เอ่อ สิบห้าหรือสิบหกเล่มเนี่ยมานำเสนอให้ผู้ท่านได้ดูนะครับอาจารย์ไพศาลเนี่ยเป็นคนเขียนหนังสือโดยนำข่าวสารจากโลกวิญญาณเนี่ยมาเขียนเป็นหนังสือนะครับทั้งหมดประมาณ สิบห้า สิบหก เล่มเนี่ยนะครับลองดูนะครับมีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกนะครับพระเจ้าตาเขียวปราสาทหินพนมรุ้งดอยสุเทพเจ้าแม่จามเทวีพระธาตุช้างค้ำโยนกนครบางระจันหลวงพ่อโสธรพระธาตุหิริพูนชัยพระพุทธชินราชพระปฐมเจดีย์พระพุทธบาทสี่ร้อยพระพุทธบาทตากผ้าวัดน้ำบ่อหลวงวัดพระธาตุทอมทองและพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่คือทั้งหมดคือผลงานของอาจารย์นะครับแล้วทั้งหมดนี้ไม่ใช่เขียนจากประวัติศาสตร์แต่เป็นการนำข้อมูลจากโลกวิญญาณมาเผยแพร่ให้พวกเราทุกคนได้รู้กันได้รับทราบกันนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าหนังสือเล่มนี้มีเท่าไหร่อยากจะซื้อนะครับขายที่ไหน ขออภัยครับนิมิตพิศวงเนี่ยเท่าที่ผมทราบแล้วก็เท่าที่เห็นมาทุกเล่มจะเขียนว่าสงวนลิขสิทธิ์แจกฟรีห้ามจำหน่ายนะครับฉะนั้นแล้วแต่นะครับว่าท่านไหนมีบุญก็จะได้รับถึงมือท่านเองนะครับคุณไพศาลแสนชัยคือใครครับท่านบอกว่าท่านไม่ใช่หมอดู ไม่ใช่ร่างทรงและไม่ใช่นักปฏิบัติธรรมเป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดาคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยกิเลสเหมือนคนทั่วไปทุกประการ ที่ประชุมที่เคารพครับวันนี้ผมภาคภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะขอแนะนำอาจารย์ไพศาลแสนชัยครับขอที่ประชุมปรบมือต้อนรับอาจารย์ด้วยครับ เห็นนะครับผมสังเกตว่าทุกอาจารย์เดินเข้ามาเนี่ยทุกท่านอาจจะไม่ไม่คิดว่าคุณคนนี้คือคุณไพศาล